ครับผมและสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่และก็ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่พี่ว่านะคะน้องเต้ถ้าเราลองมองมุมกลับไปแล้วเนี่ยพี่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะ
แล้วมันดียังไงครับพี่แป๊ะ
ดีตรงที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าพวกเราชาว RU Band เนี่ยมีความรักความสามัคคีกันมากแค่ไหนนะคะ และสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกัน และความเป็น RU Band ของเราก็ยังคงอยู่นั่นเองค่ะ
ครับผมและตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆเนี่ยมันก็ผ่านพ้นไปหมดแล้วนะครับพี่แป๊ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่พวกเราเนี่ยมีความรักซึ่งกันและกันแล้วก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาว RU Band ครับ
ใช่ค่ะ และชีวิตของพวกเราชาว RU Band นะคะ ก็เป็นเหมือนชีวิตของเด็กมหาวิทยาลัยทั่ว ๆ ไปค่ะ ที่มีความรักในเสียงดนตรี และการที่พวกเราเนี่ยได้เข้ามารวมตัวกัน และการที่ได้อยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ทำตามความฝัน แล้วก็เป็นความจริงด้วยเนาะ
ยินดีด้วยนะมึง จบสักที
มึงแต่งตัวมาขนาดนี้นี่มึงอย่าบอกนะว่าถ่ายรูปกูอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห กูอะนะ จะไปสิงคโปร์
โอ้โห
อือหือเพื่อที่จะไปเล่นดนตรีเว้ย
อย่าบอกนะนี่มึงพอขึ้นไอ้ปุ๊บลงจากเครื่องบินปุ๊บมึงแบบอ้าวโซโล่กีตาร์มารันเวย์
บ้า กูอะนะ จะไปเล่นบนเครื่องบินเว้ย
เครื่องบินด้วย
<laughs> แล้วมึงไปทำอะไรต่อวะ
กูเหรอ
อืม
กูก็คง ไปใช้ชีวิตมนุษย์เงินเดือนปกตินั่นแหละ เลิกเล่นดนตรี ไปทำงานแบบ คนปกติทั่วไป ก็กูจบแล้วนี่ให้กูใช้วุฒิให้มันคุ้มหน่อย
ใช่สิ กูมันยังไม่จบ
แน่นอน
แต่กูอะนะ มั่นใจละ
ว่า
กูจะเล่นดนตรีเพื่อเป็นประสบการณ์ต่อไป
แน่วแน่มาก
<laughs>
<sighs> โชคดีว่ะ ที่อยู่แบนด์
เออ โชคดีว่ะ ที่เราได้อยู่แบนด์ เฮ้ย ไปแล้วเว้ย โชคดี
เออมึ
เจอกันเจอกัน
งด้วยโชคดี
เจอกัน เจอกัน